ขอขอบพระคุณท่านพิริยะ ฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ที่กรุณา
บริษัทที่ปรึกษา ท่าน ได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมของแล้วผมขออนุญาตเรียนว่าสิ่งที่มันจะตามมากับเส้นทางรถไฟก็คือในอนาคต ตามนโยบายของรัฐด้านการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของรับฟังความคิดเห็นทุกทุกท่านครับว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเราเนี่ยที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับฟังความการพัฒนาเชิงภูมิภาคในแถบตะวันตกหรือภาคกลางแล้วเนี่ยประชุม จัดประชุมร่วมกันโดยมีท่านสมศักดิ์ภูริศรีศักดิ์อดีต เราอยู่ในกลุ่มของวัฒนธรรมทวารวดีที่ ไปยังภูมิภาคต่างๆจึงเป็นลักษณะของการเป็นเครือข่ายก็จะเป็นเรื่องของการที่จะลดความแออัดของการขนส่งสินค้าซีบอร์ดที่จังหวัดชลบุรีระยองอันนี้ครับเป็นปัจจัยของ
ค่ะขอเสียงปรบมือ
ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัทเอ็มอนาคตเข้าด้วยกัน โดยเส้นทางโครงการนี้เริ่มต้นจากทางรถไฟสายสุพรรณบุรี และไปสิ้นสุดที่บริเวณชุมด้านการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ อีกทั้งโครงการนี้จัดอยู่ในแผนบริเวณก่อนถึงสถานีสุพรรณบุรีประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร โดยเบี่ยงขวาออกจากทางรถไฟ
เส้นทางนี้เพราะถ้าท่านมาทางคันสูตรเนี่ยท่านจะติดไปหมดเลยโบราณสถานเขตโบราณสถานโรงเรียน
ไปยังกรุงเทพมหานครต่อไปนะครับ รีนครหลวงชุมทางบ้านภาชีนะครับ โดยลักษณะของโครงการนะครับ ก็เป็นโครงต่อเส้นทางรถไฟเดิมนะครับ โดยเป็นการ เชื่อมโยงระหว่างผ่านจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เป็นเรื่องที่ในอนาคตที่ต้องต้องพูดคุยกัน ผมได้คุยกับทีมงานที่ปรึกษาในส่วนหนึ่ง ก็ยังคอมเมนต์มาว่าเราจะใช้ประโยชน์จากระบบโลจิสติกส์ในการพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีได้อย่างเมืองมีการขยายตัวเยอะ แล้วถ้าหากมีสิ่งที่เป็นสารให้ครบถ้วนเพราะตอนนี้เนี่ยจากทางบ้านไร่ลงมาที่ด่านช้างเสร็จแล้ว เหลือแต่ของเราจากอู่ทองขึ้นไป